สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chongrak Studio ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการพูดคุยถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Kamen Rider Geats โดยก่อนที่จะเริ่มต้นเนื้อหากันนะครับก็เหมือนเช่นเคยครับว่าในวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะมีการสปอยเนื้อเรื่องในตอนที่ 20 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากถูกสปอยก็ค่อยกลับมารับชมหรือว่าร่วมพูดคุยกันได้ในภายหลังเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นเนื้อหากันเลยครับ เริ่มต้นประเด็นแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกมที่จะใช้แข่งขันในรอบที่3ครับกับเกมที่มีชื่อว่าเกมระเบิดเวลาโดยตอนนี้เนี่ยพวกจามาโตะนะครับได้แอบนำเอาระเบิดที่มีหน้าตาเหมือนกับผลไม้เนี่ยกระจายไปตามที่ต่างๆในเมืองโดยไอ้เจ้าระเบิดนี้นะครับมันมีความสามารถในการเข้าไปผูกติดกับคนที่อยู่ใกล้ๆถ้าเกิดว่าไม่สามารถปลดระเบิดได้ก่อนเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยระเบิดก็จะทำงานเรียกว่ามันจะสร้างความวินาศสันตโลได้ทั่วทั้งเมืองแน่ๆเลยครับส่วนการจะปลดระเบิดให้ได้นั้นนะครับ player ก็จะต้องเลือกว่าจะตัดสายชนวนเส้นไหนโดยระเบิดครับจะมีสายชนวนอยู่2เส้นการจะรู้ว่าจะต้องตัดเส้นไหนเนี่ย player จะต้องไปกำจัดจามาโตะที่ถือระเบิดชนิดเดียวกันอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่ามีระเบิดแอปเปิลเนี่ย player ก็ต้องไปหาจามาโตะที่ถือระเบิดแอปเปิลเอาไว้ครับเมื่อกำจัดมันได้สายที่เป็นสายที่ถูกต้องนะครับที่จะต้องตัดออกก็จะปรากฏออกมาครับซึ่งมาในรอบนี้นะครับความซวยของเควะก็ยังไม่หมดสิ้นเพราะว่าซาระพี่สาวของเขานะครับดันได้รับระเบิดผลไม้มา1ลูกครับซึ่งมันคือระเบิดรูปสับปะรดแล้วมันก็ได้ผูกติดกับตัวของเธอเอาไว้ทำให้ในเกมนี้นะครับเควะยิ่งมีเหตุผลที่จะต้องชนะให้ได้เพราะมันมีชีวิตของพี่สาวเขาเป็นเดิมพันด้วย เรื่องต่อมานะครับเรามาดูทางฝั่งของ player สาวทั้งสองคนกันบ้างเริ่มกันที่เนออนก่อนเลยครับในตอนนี้เนี่ยโคเซพ่อของเนออนนะครับได้มีการเปิดเผยกับอิลูมิว่าเขาเนี่ยเป็นคนเลือกให้เนออนมาเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันดีไซเออร์กลางปีและอธิบายว่าที่เนออนเอาชีวิตมาเสี่ยงเนี่ยก็เพื่อที่จะปกป้องโลกและก็ทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงซึ่งอิลูมินะครับพอรู้ว่าโคเซเนี่ยพาเนออนมาตกอยู่ในอันตรายก็ไม่พอใจแบบสุดๆครับแต่โคเซก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเนออนนะครับมี supporter ที่ดีคอยหนุนหลังอยู่แต่ถึงจะบอกแบบนี้นะครับอิลูมิก็ยังไม่พอใจอยู่ดีเธอเลยรีบโทรไปหาเนออนพร้อมก็บอกให้เนออนนะครับเลิกยุ่งเกี่ยวกับการแข่งขันทันทีเพราะว่าเธอเนี่ยมีทั้งคู่มั่นและก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขรออยู่แต่เนออนก็ยืนกรานครับว่าเธอจะไม่หยุดแข่งขันเด็ดขาดและเธอจะไขว่คว้าความสุขของเธอมาด้วยตัวเองซึ่งการสนทนาตรงนี้นะครับซาเอะก็มาได้ยินพอดีพร้อมกับเล่าเรื่องของซาเอะให้เนออนฟังว่าครอบครัวของเธอเนี่ยมีธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่โอกินาวะแต่ว่าร้านก็ต้องปิดตัวลงไปครับหลังจากที่พ่อของเธอป่วยเรียกว่าสถานการณ์ทางการเงินเนี่ยติดขัดแบบสุดๆแม้จะอยู่ในช่วงยากลำบากนะครับแต่ซาเอะก็ไม่อยากให้ความฝันของน้องชายและน้องสาวเนี่ยที่อยากจะเป็นนักกีฬาระดับชาติจะต้องสิ้นสุดลง ทำให้เธอเลือกที่จะเขียนคำขอลงไปใน Desire Card นะครับว่าอยากจะให้อายุไม่มีผลต่อทักษะทางด้านกีฬา ก็เพื่อที่จะให้เธอนะครับสามารถใช้ความสามารถที่มีหาเงินมาให้กับครอบครัวใช้ได้ไปตลอด ซึ่งเนออนนะครับที่ได้ยินเรื่องของซาเอะเนี่ยก็รู้สึกอิจฉาที่เธอมีครอบครัวที่รักกันแบบนี้ครับหลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันจบ ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมาดูผลโหวตล่วงหน้า ว่าใครกันแน่ครับที่จะถูกสงสัยว่าเป็น Desire Star มากที่สุด โดยผลโหวตที่ออกมานะครับก็ได้โชว์ให้เห็นว่าเอสเนออนและก็ซาเอะเนี่ยต่างถูกกดโหวตไปคนละ1ดาว ส่วนเควะที่เพิ่งทำให้ทุกคนเชื่อใจได้ในตอนที่แล้วไป มาในตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกดโหวตว่าเขาน่าสงสัยที่สุดเลยสักคน แบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้เราได้รู้ว่าเหล่า player ทุกคนครับต่างไม่มีเบาะแส แล้วก็มืดแปดด้านเลย ว่าใครกันแน่ครับคือคนทรยศที่แฝงอยู่ในหมู่ของพวกเขา คราวนี้เรามาดูทางด้านของมิจินากะกันบ้าง โดยหลังจากที่เขาถูกเนรมุนำตัวกลับมาที่รังของพวกจามาโตะ มิจินากะก็ได้เจอกับเบโลบะ สปอนเซอร์ของทางฝั่งของจามาโตะ ซึ่งเธอได้ยื่นข้อเสนอให้กับมิจินากะมาร่วมมือกับเธอในการกำจัดพวกไรเดอร์ โดยเบโลบะบอกว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนะครับร่วมมือกัน เธอก็จะสามารถช่วยทำให้ความฝันของมิจินากะเป็นจริงได้ สุดท้ายแล้วมิจินากะก็ตกลงยอมร่วมมือ ซึ่งภารกิจแรกของเขาครับ ก็คือการเข้าไปขัดขวางเหล่า player ในช่วงที่เควะกำลังรีบหาทางช่วยซาระ เอสเลยอาสาจะรับมือกับมิจินากะแทน ส่วนเควะนะครับก็ไปตามหาระเบิดที่มีรูปสับปะรด ซึ่งเป็นระเบิดชนิดเดียวกันกับที่ซาระผูกติดเอาไว้ หลังจากที่สามารถหาตัวจามาโตะที่ถือระเบิดสับปะรดได้ และรู้ว่าควรจะตัดสายชนวนเส้นไหนแล้วเนี่ย เควะก็รีบกลับไปช่วยซาระทันที เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วครับก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ซึ่งเควะก็ทำสำเร็จ เขาสามารถหยุดการระเบิด และช่วยชีวิตซาระเอาไว้ได้ ส่วนมิจินากะนะครับที่ตอนนี้เนี่ยบริเวณข้อมือของเขานะครับเริ่มมีบางส่วนกลายสภาพไป โดยเบโลบะบอกว่ามิจินากะกำลังจะกลายเป็นจามาโตะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับว่ามันเป็นผลมาจากการใช้จามาโตะบัคเคิลหรือเปล่าแต่ไม่ว่าร่างกายของเขาจะเป็นยังไง หรือการใช้จามาโตะบัคเคิลเนี่ยจะมีผลเสียต่อร่างกายอะไรหรือเปล่า มิจินากะก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้วครับ เขาแปลงร่างเข้าไปต่อสู้กับเอส ทั้งสองคนนะครับต่อสู้กันอย่างเมามันไม่ดูวันดูคืนซัดกันตั้งแต่ตอนเย็นนะครับลากยาวมาจนถึงตอนค่ำก็ยังสู้กันอยู่ แต่ถึงแม้ว่าจะสู้ได้สูสีครับ แต่ด้วยความเทพของเอสบวกกับสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมิจินากะก็ไม่สามารถล้มเอสได้ โดยมิจินากะก็ได้เดินจากเอสไปนะครับด้วยความคับแค้นที่มีอยู่เต็มอก ทางฝั่งของคุณโปรดิวเซอร์อย่างนิรามุ ที่พอได้รับแจ้งว่ามิจินากะกลับเข้ามาวุ่นวายในการแข่งขันดีไซเออร์กลางปีอีกครั้งเนี่ยก็เกิดอาการหงุดหงิดครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เพราะว่ามิจินากะเนี่ยมีสปอนเซอร์อย่างเบโลบะคอยหนุนหลังอยู่ นิรามุเลยตัดสินใจว่าเขาจะเป็นคนจัดการกับปัญหานี้ด้วยตัวเองเพราะนิรามุบอกเอาไว้ครับว่า เขาคือคนที่ลงทุนให้กับความเป็นจริงของโลกใบนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ครับว่าไอ้คำพูดที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง มาถึงประเด็นสุดท้ายของตอนนี้ครับ กับฉากสุดท้ายที่เราจะได้เห็นซาเอะหยิบการ์ดที่เขียนภารกิจของเดซาสตาร์ขึ้นมา พร้อมกับสายตาที่ดูดุดันไม่เกรงใจใคร ซึ่งฉากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมองได้2มุม มุมแรกนะครับแบบง่ายๆเลยก็คือซาเอะเป็นเดซาสตาร์ตัวจริง ซึ่งก็น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเลยครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมก็ค่อนข้างผิดหวังกับเรื่องเดซาสตาร์พอสมควรเลยครับ คือตัวเงื่อนไขของเดซาสตาร์เนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะ player ทุกคนเนี่ยจะต้องคอยสังเกตแล้วก็สงสัยคนอื่นๆให้มากๆเพราะถ้าเกิดว่าเดซาสตาร์เหลือรอดเป็น2คนสุดท้ายได้เนี่ยเขาก็จะสามารถแย่งชิงตำแหน่งเดซาชินไปได้เลย เรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ทั้งคนดูในเรื่อง และก็พวกเรานะครับคนที่ดูอยู่ในโลกจริงนั้นได้ลุ้นได้ติดตามว่า player คนไหนนะครับที่แอบเนียนเป็นเดซาสตาร์ซึ่งสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวละครหลักในเรื่องอย่างเอสเควะหรือว่าเนออนเนี่ยเป็นเดซาสตาร์ผมว่ามันน่าจะ impact มากกว่าการที่ให้ตัวละครที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามามาเป็นเดซาสตาร์นะครับแล้วถ้าซาเอะเป็นเดซาสตาร์จริงๆเนี่ยเท่ากับว่าตอนหน้านะครับเธอคงจะต้องถูกโหวตออกแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นซาเอะอีกแล้วถูกไหมครับโอ้โหอันนี้ในเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะครับเนี่ยจะไม่ได้เห็นซาเอะจังอีกแล้วโอ้ <laughs> เดี๋ยวครับกลับเข้าเรื่องก่อนครับเมื่อกี้นี้ก็คือกรณีที่ซาเอะเป็นเดซาสตาร์จริงๆส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือเธอเก็บการ์ดภารกิจที่เดซาสตาร์วางเอาไว้หรือว่าทิ้งเอาไว้ได้ซึ่งส่วนตัวนะครับผมอยากจะเชียร์ให้มันเป็นกรณีนี้จริงๆเลยเพราะเราจะได้มาลุ้นกันต่อครับว่าเดซาสตาร์ตัวจริงมันเป็นใครคือถ้าเกิดว่าซาเอะเนี่ยเป็นเดซาสตาร์จริงๆนะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามันเฉลยได้ไวและก็เฉลยง่ายเกินไปหน่อยไม่สมกับเรื่องที่มันปูมาเลยครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาคอยติดตามดูกันในตอนหน้าครับว่าตัวจริงของเดซาสตาร์นั้นมันจะใช่ซาเอะจริงๆหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ใครกันแน่ครับที่เป็นเดซาสตาร์ตัวจริง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการพูดคุยในเรื่องในตอนที่ 20 ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือร่วมพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าถูกใจวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้า See you next time.